ยังมีหน้ามาเจ็บอีกหรือไง เจ็บมาแล้วตั้งเท่าไหร่ไม่จำ มีบทเรียนมากี่หน ถูกคนสวยเขาทำ แค่เขาเห็นเราซื่อดีเลยคบไป เธอจะชอบอะไรเรา โง่จริง เพิ่งจะทิ้งเราก็ดีเท่าไร มองดูที่กระจกเงา ส่องดูให้เข้าใจ เลิกหวังว่าใครจะมาจริงจังได้แล้ว ไอ้หน้าอย่างเรา ใครเขาจะมารัก เขียนเอาไว้บนหน้าผาก ให้เตือนตัวเองเอาไว้ ต้องโทษที่เรา มันรักจนลืมตัวหมดหัวใจ ไม่ต้องโทษใครใคร ก็หน้าโง่ๆอย่างเราไปรักเอง ต่อจากนี้ควรฉลาดสักที ต่อไปนี้ควรจะบอกหัวใจ มองดูที่กระจกนี้ ก่อนใจจะทุ่มไป เลิกหวังว่าใครจะมาจริงจังได้แล้ว ไอ้หน้าอย่างเรา ใครเขาจะมารัก เขียนเอาไว้บนหน้าผาก ให้เตือนตัวเองเอาไว้ ต้องโทษที่เรา มันรักจนลืมตัวหมดหัวใจ ไม่ต้องโทษใครใคร ก็หน้าโง่ๆอย่างเราไปรักเอง ครับผม กราบสวัสดีแฟนๆของช่องอ้ายคนผู้ฮ่ายแชนแนลทุกคนครับผม ยามตอนสายๆครับผม มาทักทายเป็นบทเพลงอันที่ไพเราะที่สุดครับผม ครับ ครับผม กะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปอ้ายคนผู้ฮ่ายแชนแนล กะเบิ่งให้จบนะครับ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้อ้ายคนผู้ฮ่ายนำครับผม ครับ คลิปนี้บ่ได้เอาความไพเราะอะไรครับผม เอาแบบขำๆ ม่วนซื่น คันว่าผู้ใดเห็นคลิปอ้ายผู้ฮ่ายยิ้มแล้วก็หัวเราะ หรือว่าเครียดๆแหน่จักหน่อยก็คอมเมนต์มาให้อ้ายคนผู้ฮ่ายได้ฮู้นำแหน่เด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ครับผม อ้ายกับผู้ฮ่ายเนาะ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้หน้าอย่างเรา ใครเขาจะมารัก